วันนี้เราก็มาเดินตลาดโกบ้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้ กระท้อนโลละ70ตำรวจตลาดนะคะ เปิ้ล35
20 ทอน 80
ส่องดูขนมนะคะ ว่ามีอะไรน่ากินนะ
2 ขีด 2 ขีดหน่อย 2 ขีดหน่อย 28 บาท 3 ขีด 3 ขีดครับของ ครับ ไม่ใช้ลูกไอ ไม่ใช้เสี่ยวเออร์มา ไม่เอาโอ้เอา
สาคูนะคะ
ไม่เฮียตัดสินใจอยู่
เป็นร้านผักนะคะ ขายถูกร้านนี้ ผักขายถูก ก่อนน่ากินน่ากิน มีหน่อไม้นะคะ แล้วมีบักเขียบ บักเขียบน้อยหนา น้อยหนาก็คือบักเขียบ บักเขียบก็คือน้อยหนา ร้านผักก็จะร้านนี้นะคะ มีร้านนี้ถูกนะคะโกบอ ร้านนี้ถูกสุดนะคะ
100 100 บาทค่ะ
ตลาดโกบอค่ะ ดูผลไม้ เดินดูผลไม้นะคะ ดูตลาดกัน ร้านนี้ก็ขายหมดแล้วนะคะ เช้านี้มาเยอะเนาะ หมดแล้ว
วันนั้นขาดตรงนี้
พรุ่งนี้ ไม่รู้วันไหนวันพระนะ ยังไม่ได้ดูปฏิทิน ร้านนี้จะเป็นร้านขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำยาเงี้ยวที่วีชอบกินเนาะ ร้านนี้จะอร่อย น้ำยาเงี้ยวอร่อยอร่อย เดี๋ยวไปซื้อน้ำพริกนะคะ ซื้อน้ำพริกไปกิน รถคนลุมตรงโน้นนะมีน้ำพริกนะคะ
ไม่ไปค่ะไม่ไป ไม่ไป บ้านหนูก็มีรถ
จะเอาน้ำพริกไปกินกันสักถุงหนึ่งเนาะ กินกับผักเมื่อวานซื้อผักไว้ยังไม่หมดนะคะมีแตงมีผักสด นี่ก็จะมาเอาน้ำพริกไปกินนะคะ เดินกลับบ้านแล้วก็จะดู ไม้ข้างทางที่เราหาชมได้นะคะ เราก็จะชมสวนดอกไม้ไปเรื่อยๆนะคะ